โอ้โห
โน่นน่ะข้างพวกนู้นบอกลุงทำอะไรก็ไม่รู้ ฝุ่นตรงนั้นข้างพวกนู้นนะ
โอ้ผู้จัดสวนเพิ่นนี่เฮ็ดหยังน้อติ
ลุงทำงานนะคะ อยู่หน้า
ลุงไม่ทำอะไรฝุ่นจัง
องค์ปู่นะคะคุณ FC
ได้ไปก่อน
พอดีเป๊ะเลย โอ้
พอดีเป๊ะเลย
นี่ เหลือมุมเหรอเหลือขอบบ่ นี่อ๋อเหลือพอดีเลย
พอดี
เพื่อที่จะ
พอดีพอดี
เพราะว่าตัดเหล็กนี่มัน3เมตร 60 พอดี
วางนะคะดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
วิศวกะกะมาแล้ว
อ๋อ 3.60 เมตร
ครับ อันนั้นแผ่นละ80มันตัดเมตร20 พอดีมัน 3เมตร
ก่อนกลับป้าอรก็จะช่วยงานลุงก่อนนะคะ
80ได้อลุง80 80
ภาพตอนเย็น สวย ด้านหลังมี
แล้ว
อ๋อกรรไกรมาเดี๋ยวเขาไปเอากรรไกร
แต่ว่า
เดี๋ยวไปดูกรรไกรให้
ป้าก็จะช่วยงานลุงก่อนนะคะ ก่อนกลับ
ช่วยกวาดนะคะกวาด
นี่นะครับ FC ถ้าเกิดว่าใครได้ผมไปเป็นลูกเขยนะครับก็อย่างนี้แหละคุณเด้อคุณเด้อแล้วคุณเด้อกวาดได้เด้อ
เออสีเลย
นั่นละนั่นละกวาดได้นะกวาดให้ดีๆมาแล้วจะสิเศร้า
เนื้อมันเสียเจ้าหัวจะร้อน หัวจะได้เจ้ากันหาเจ้า เอาดอก แค่เท่าไหร่ที่
ฮะ
แผ่นละร้อย
660ครับ
โอ้ยหมอสองคนมันไม่เถอะ
อันนี้670
แรงนี้มันกันน้ำเนาะ
อันนั้นมันทน
กันน้ำทน
เอาไปถือไปคนเดียวแล้วล่ะไป
เขา
สามแผ่นถือให้เรียบร้อย
เก่งเนาะถือได้เลย โอ้ยเรียนเป็นสาม
ถือให้เรียบร้อยอ่ะ เอาดีๆวางให้ดี
เอาออกก็ก้อนอะไรกันเนาะ
วางให้ดี <laughs> พี่แดงบอกว่าโอ้ย พี่แดงบอกโอ้ย
ลงล็อกพอดีใช่ไหม
ได้พอดี80 เซน
อ๋อ
ขอบเลยเด้อวางขอบไปเด้อ
คักแค่นอกวันนี้เข้าล็อกพอดีเลย
ออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว
อือหือ
ผมกับที่เป็นวิศวกะ
<laughs>
ปาดขึ้นมา นั่นแทนไอชิดบังโน่นนะคนน่ะ
มันต้องใส่เครื่องดูดฝุ่นครับ
เดี๋ยว
เนาะ
อาจจะเอาอันไม่กวาดทางมาผ้ามากวาดจังสิกวาดเบิดมือก็บ่ได้
ไหนป้าออนเป็นเครื่องดูดฝุ่นไว้ก่อน
ป้าบอกอยู่เพิ่นว่าจะดูด
เอาก็ลุงตัว ลุงบอกให้เฮ็ดจังซี่เด้
อยู่สายพุ่น เอาพอตอนนี้ละเฮาก็ยังสิเหยียบเข้าไปคือเก่า
เออ
อ๋อ
หั่นแหละพอดูดกะ
ก็จะมีคนเหยียบคนนั้นที่เก่าล่ะ
เอาซ้ำนี่ละพ่องามหูงามตานี่
ไปแม่จะไปมา
อู้แต่ย่างหอดผุนเลยติ
จะไปมาดูดแม่ชิด
อันนี้ได้ย่าง
ไอชิดเอ้ย
แล้วก็ลำล้นมาเลยแล้วนี่เนาะ
เอาหลอดผู้ละอันมาดูดจูดจูด
ดูดจังนะดูดฝุ่นน่ะพวกมันจะเว้านี่นะ
ดูดซะแม่ให้สิดูดให้เบิ่งซะก่อน
แกมาดูดมันดูไปเร็วกลัวมันออก
เจ้าเฮ็ดให้ข่อยเบิ่งข่อยสิเฮ็ดทีหลัง
เดี๋ยวพวกเจ้าสิลอกเดี๋ยวพวกเจ้าสิลอกเลียนแบบข่อยบ่ได้เบิ่งดอก
กลัวมันออกนะ
ผมอยากลอกกระดอได้แบบนี้เถอะ
ลุงพลมันบอกว่าใส่ ไม่กวาดข้างมาข้าวใช่ไหม
เจ้าก็สงวนจดลิขสิทธิ์ไปซะ
มันจางสิเป็นแกนมาสั่น
ค่อยดูตามเหรอ
เฮ็ดไปได้3คลิปนึงแล้วมื้อนี้นะ มื้อนี้เฮ็ดไปได้3คลิปนึง4คลิปที่4
บ่ได้หกมาเด้อ หกคลิปล่ะ
สองคลิปละแป้งเน่าโลดลาดละแป้ง
สี่คลิป สี่คลิป
ผมหัวแต่คลิปที่4นี่
คลิปละ200คลิปละ300
ตามหัว
คลิปละ200-300 ค่ะ
มันเป็นการคอนเทนต์อย่างวะ
ต้องตั้งชื่อเลย รอศูนย์จนลนเหรอ
ดีที่ เดี๋ยว
โอ้โหพี่แดง
มันดีกว่าประกอบเด้
ว่าอยู่
ไอ้ที่เอ๋ยไปกินโอ้ยนี่เป็นหินก้อนนี้ไง แต่ลุงพลบอกว่าเอาข้างมาข้าวแล้วมันไม่ตรวจแล้วสั่น
พ่อสิ
เออแล้วออกดีขนาดเลยบ้าง มันใช้เครื่องดูดฝุ่นดอกไอ้ที่เอ้ยเนี่ย มันนอนนี่น่ะ
อืม
โอ้ยออกแล้ว
สวย
เจ้าระวังเด้อคุณไอ้คิด
โอ้ยมานั่งดูดเอาฝุ่นนี่ล่ะโอ้ยเพิ่นดูดฝุ่นป้าอร
ป้าออน
เด้อ
เพิ่นมานั่งดูดฝุ่น
นะคะแล้วก็ย่าหนิงก็มาช่วยกันปั่น
เนี่ยเขากำลังดูดฝุ่นอยู่นี่พวกเจ้าบ่บอก
โอ้ยบัดได้แท้เชื่อถือแล้วล่ะ
ไงทวนๆอยู่นี่
พ่อแม่พี่น้องเฮ้ย
ว้าย
เป็นจังไดบ่
โอ้ยปิดจมูกเด้อ
ไล่ก่อนบ่
เป็นไงงามบ่แม่อยากได้บ่อังเสียอยากได้บ่
ยังได้
สั่งทำได้นะเนี่ย
อันเท่าไหร่คะ
หมดเลยไปกี่เส้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 6หมดเหล็ก6เส้นเส้นละ340
ไม่แล้วก็ประมวล โอ้
แผ่นพื้นนี่ก็ 1,300
โหรวมกันเป็น
ไม่รู้เลย3 6 18อันนั้นตีว่า2,000เด็ก2,000อันแผ่นพื้น1,300
มีไว้ทั้งค่าแรง 5,000 บาท
อ๋อผู้ใดโทรมา
แมนถูกต้อง
ประมาณนี้ค่าแรงค่าทาง
เนี่ยหมดต้นเนี่ย5,000 บาท
นั่นแหละ
ว้าย
ว่าพ่อจ้างที่ตาย
พ่อจ้างสิตายแล้วเนาะ ตั้งไว้บนตั้งไว้ตากแดดตากฝนอยู่นี่กระทนว้าย
ฮัลโหล ยาย
จะเบิ่งตัวดีๆดิ
ยัง
เหล็กตะวันไหน
ยังไม่ได้ซัก เออ
จัก2-3มื้อสิกลับไปเฮ็ดบุญเขาเจ้าแล้วก็สิมา
ก็จะไปเฮ็ด ก็ดีเกียร์ไทยดอก
เป็นหมดแล้วลุงอ่ะ
เออ ว่างมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะบุญเขาวันที่27 28
ก็จะยิงน็อตอีกเหรอ
บ่แม่นไม่อัดได้นี่
ลูกจ๋าแฟนสี่
โอ้มันปูนได้นี่แข็งแรง
เฮ็ดบุญ เออว่างนี่ล่ะ
ฝนตกก็ไม่เป็นอะไรเลยไม่สะเทือนฟ้าสะเทือนน้ำเลย
เฮ็ดได้ เออเฮ็ดได้ไหนฮะ
โอ้ลุง
เฮ็ดได้ยาย
โอ้ใส่อีกนะคะเพื่อความแน่นหนาถาวรอีกค่ะ
เฮ็ดจังได
เรียบร้อยแล้วมันไหลเลย
ได้ไม่ให้มันไหลไปไหลมา ยิงได้
เออ เออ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 จ้าจ้าจ้า
คุณแม่ สะอาดไหมคะ
โอ้โหสวยมากเลยป้าออน
สะอาดเนาะ
จ้า
วันนี้ไม่หนาวนะ
จ้า
ไม่หนาวค่ะ
เมื่อวาน
หนาวตอนเย็นๆเมื่อวานเนี้ยจ้า
โอ้ยยังเห็นอยู่ยังโดนอยู่เนาะ
มันมีลมด้วยกันเมื่อวานนี้
จ้าจ้าจ้า
โอ้สะอาดมากเลยค่ะป้าออน
จ้า
จ้า
ดูดีมาก
ตอนนี้ก็เออเอ็ดอันเพิ่นกำลังตกแต่งอันนี้ละห้องอันบวงสรวงนี่ละเพิ่นก็กวาด เออ
ขาแดงนี่แม่นอะไรนอนเล่นแล้วก็ตื่น
จ้า
โจ้นี่เป็นสร้างภาพโคตร
เรา
จ้
ไทย
ก็จะได้มานั่งสวดมนต์นะคะ
า
ตรงนี้นะคะ
เออตรงนี้นะคะสวดมนต์ป้าคือกับป้าอ่อนนี่ดิ
แล้วก็ ค่ะ นั่งสวดมนต์ตรงนี้แล้วก็ รำตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
บ่ได้ยังสิเด้งได้
ค่ะ
รำตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เออข้อยก็ลงคลิปไปเรื่อยๆอยู่
รำตรงนี้ด้วยค่ะ
จ้า
ให้จะ
ลานสวดมนต์ด้วย
จะเห็นโตป่ะ
ค่ะ
เห็นโตป่ะ
จ้า
เป็นเรื่องเหตุก็ไม่เห็นกับเหตุ
กันเนาะ จ้าน้องเด้อ
เดี๋ยวแย่เลย
เราคิดแล้วเนาะ
จ้า
บอกเห็นงานบ่บาเลย เดี๋ยวตัวนี้ก็โต ได้ผมว่าได้ตัวนี้นะ
อาจจะมีหลายหลายตัว
บ่ผมมีตัวเดียวนี่ละ
ธรรมดาคนเงินเดือนน้อย
ประมาณนี้นะคะทุกคน
ตัวเดียวตรงตัวเดียว
สะอาดแล้ว
เห็น
ต้องไปของน้ำเฮ็ดแน่ดิให้มาส่ง
ตรงไหนครับ
ลุง แม่นคนมาส่งให้หยังนั่น
ที่รถขั้นสีดำไง
โอ้นี่ครับเพื่อนนั่นเองครับ
ใช่หรอ
อันนี้ท่านนี้ดำๆเป็นว่าอะไร มาด้วยกันวะ
อ๋อคนมาส่งของเพื่อนหลังนั่นเนาะ
ได้ ขี่เลยหมดเลยพี่ คนเขาทางเขาหมดละเดี๋ยวก็เห็นรถมันจอดที่หมดละ
ก็ดูสะอาดแล้วนะคะคุณผู้ชม ลุงพลให้ป้าอรนะคะเอาไม้กวาดนะคะทางมะพร้าวเอามากวาด ก็ดูดีแล้วนะคะทุกคน
พี่แดง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
เสามาส่ง เสา
วันนี้ป้าอรก็
มาลงไหน
ได้มาทำ
ลงคุณบ้า
ช่วยงานลุงนะคะนี่นะคะ ก่อนกลับนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ข้างแล้วก็ยาวไป ข้างยาวข้าง